เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณต่อและเพื่อนๆเ,เป็นเรื่องของความเชื่อที่พวกเราก็คงเคยได้ยินมานานว่าถ้าเราก็มองลอดหวังคาตัวเองจะสามารถเห็นผีหรือวิญญาณที่อยู่อีกภพภูมิแถวนั้นได้คุณต่อเล่าว่าช่วงนั้นผมเรียนมหาวิทยาลัยปีสองคณะนิเทศศิลป์ครับและก็เป็นเทอมที่มีการเรียนถ่ายภาพสมัยนั้นยังเป็นกล้องฟิล์มอยู่ซึ่งก็จะมีโปรเจกต์ที่จะต้องไปถ่ายรูปตามที่ต่างๆและพอถึงโปรเจกต์สุดท้าย ซึ่งเป็นโปรเจกต์กลุ่มละสามคนที่สามารถจะคิดคอนเซปต์ได้เองตามใจชอบกลุ่มผมก็คิดไอเดียแปลกๆคือเลือกที่จะตระเวนถ่ายภาพสถานที่ร้นลับที่ขึ้นชื่อเรื่องเฮียนเฮียนทั้งหลายครับพวกผมก็ตระเวนออกรถไปถ่ายหลายๆที่เช่นสุสานโสเพณีบ้านร้างแถวลาดพร้าวและย่านเมืองทองและตึกร้างผีสิงทั้งหลายในเมืองโดยคอนเซปต์ภาพที่พวกผมถ่ายจะเป็นการก้มถ่ายภาพลอดวางขาทุกภาพภาพจะออกมาแปลก แวกแนวและดูเป็นการท้าทายความเชื่อในแต่ละที่ที่พวกเราไปเราก็ไม่ได้ไปลบหลู่อะไรและก็มีการจุดธูปขอขมาทุกครั้งหลังจากพวกผมตระเวนถ่ายรูปมาได้พอสมควรก็มาถึงเวลาที่จะต้องเข้าห้องมืดเพื่อล้างรูปรูปออกมาสวยและได้อย่างที่ต้องการแต่ผมก็มาสะดุดกับรูปหนึ่งซึ่งเป็นรูปที่ถ่ายในตึกร้างผีสิงแห่งหนึ่งที่ว่ากันว่ามีคนผูกคอตายอยู่ที่ชั้นสี่ ซึ่งในรูปก็ปรากฏเป็นเงาลางๆเหมือนเป็นช่วงหน้าผากับตาของคนที่ด้านล่างของรูปซึ่งรูปนี้โอเพื่อผมเป็นคนถ่ายและพวกผมทุกคนมั่นใจว่าระหว่างที่ถ่ายก็ไม่มีใครโผล่หน้าเข้าไปแน่นอนหลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์ก็เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นโอประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตขณะขับรถกลับบ้านที่จังหวัดนครราชสีมาและทางหน่วยกู้ภัยแจ้งว่าในมือผู้ตายได้ถือรูปถ่ายใบนั้นอยู่ตอนนั้นผมและเพื่อนอีกคนขนลุกไปหมด เขาไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความเฮี้ยนของสิ่งนั้นหรือเปล่าและจนตอนนี้ผมก็ยังไม่เคยได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย